สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของช่องคืนวันโกน Channel สำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมก็คือวันที่15มีนาคมในช่วงนี้จับตามองให้ดีดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นถือว่าจะเรียกสิ่งดีๆเข้ามาหาจะมีเรื่องมงคลเกิดขึ้นกับท่าน ดวงชะตาของท่านในตอนนี้ถือว่าโดดเด่นหลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะวางรอชาวราศีตุล ชาวราศีตุลตัวท่านมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับสิ่งดีๆที่มากับคนไกลมากับญาติมากับเพื่อนที่อยู่ห่างไกลมีโอกาสมีเกณฑ์ที่เขาเหล่านั้นจะนำพาสิ่งดีๆนำพาสิ่งมงคลนำมาให้ตัวท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็เรียกได้ว่าชาวราศีตุลมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับข่าวดีจากคนไกล สำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลพื้นฐานดวงตอนนี้ก็ถือว่าเกณฑ์ดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงการเงินดวงการงานนั้นถือว่าไปในทิศทางเดียวกันหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนักและยิ่งท่านได้ดาวใหญ่เข้ามาเสริมไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวพระเกตุหรือแม้กระทั่งดาวมฤตยูในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเข้ามาเสริมตัวท่านนั้นดีอย่างมาก ชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เรียกได้ว่าในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคม ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆหลากหลายเรื่องราวอย่างแน่นอน ซึ่งถือว่าจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนชาวราศีตุลตัวท่านนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ประสบพบเจอกับเรื่องมงคล3เรื่องด้วยกันซึ่งถือว่าจะเป็น3เรื่องที่ทำให้ตัวท่านนั้นใจฟูเลยทีเดียว เรื่องแรกชาวราศีตุลตัวท่านนั้นจะพบเจอกับสิ่งที่ดีโดยเฉพาะด้านการเงินหรือแม้แต่บางเรื่องบางสิ่งที่ติดขัดเรื่องร้ายๆจะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดี สำหรับในข้อนี้ชาวราศีตุลดวงชะตาของท่านนั้นในตอนนี้ดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับท่านไม่ว่าจะด้วยการงานก็ดีไม่ว่าจะด้วยการเงินก็ดีก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมอุปสรรคต่างๆนานาที่ท่านเคยประสบพบเจอก็จะลดทุเลาและเบาลงไปซึ่งถือว่าในตอนนี้ไม่ว่าชาวราศีตุลจะทำอะไรก็ดูถนัดดูถนีดูเข้าที่เข้าทางหลากหลายเรื่องราวด้วยกัน ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองในตอนนี้ชาวราศีตุลไม่ว่าท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินการทองดูเหมือนหนทางค่อนข้างที่จะสว่างไสว หนทางค่อนข้างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนั้นจะขายสิ่งของขายสินทรัพย์ที่ต้องการจะขาย หรือแม้แต่จะปล่อยเช่าไม่ว่าจะเป็นอาคารที่พักสถานที่ต่างๆดูเหมือนสิ่งของเหล่านี้จะหลุดมือท่านได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่ท่านต้องการจะเปลี่ยนถ่ายย้ายโอนต้องการจะขายท่านก็จะสามารถขายได้อย่างใจนึก รวมไปถึงสิ่งก่อสร้างสิ่งของที่ท่านปล่อยเช่าก็จะมีคนหรือบุคคลเข้ามาสนใจจนทำให้ตัวท่านนั้นสามารถจบปิดดีลได้ก็ถือว่าจะเป็นช่องทางการสร้างเงินให้กับท่าน และยังคงรวมไปถึงชาวราศีตุลในตอนนี้ตัวท่านนั้นไม่ว่าจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน หนทางในภายภาคหน้าค่อนข้างที่จะสะดวกไร้อุปสรรค รวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นจะทำสัญญาเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆนานาก็ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบตัวท่านนั้นจะไม่เสียเปรียบจะไม่เสียเหลี่ยมใคร รวมไปถึงตัวท่านยังคงมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้เงินทุนหรือช่องทางการทำมาหากินเพิ่มซึ่งจะทำให้ตัวท่านนั้นมีเงินทุนเข้ามาหมุนเวียนหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะมีเงินเข้าไปปิดหนี้โปะสินทำให้ตัวท่านนั้นมีสถานภาพทางการเงินที่คล่องขึ้นในช่วงนี้ รวมไปถึงตัวท่านนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้เงินหรือทรัพย์สินเพิ่มพูนขึ้นมาจากเรื่องราวของมรดกตกทอดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินต่างๆของปู่ย่าตายายพ่อแม่มีโอกาสจะตกหล่นมาถึงท่านรวมไปถึงฝั่งของสามีภรรยาฝั่งของคู่รักท่านก็จะได้ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเพิ่มเข้ามาเสริมทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีสถานะการเงินที่ค่อนข้างแข็งแรงและมั่นคงหาเงินง่ายหาเงินคล่องไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะประสบความสำเร็จด้านการเงินสูงมาก ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้มีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้โปะหนี้โปะสินก็ในช่วงต้นเดือนนี้เป็นต้นไป เรื่องที่2ชาวราศีตุลในตอนนี้ท่านจะเป็นที่รักของคนรอบข้างรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเอ็นดูส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากวาจาคำพูดของท่าน สำหรับในข้อนี้ชาวราศีตุลตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีของดีอยู่ในตัวนั่นก็คือวาจาของท่านคำพูดคำจาของท่าน ไม่ว่าท่านจะไปที่แห่งหนใดก็จะเป็นที่รักมีคนรักมีคนชอบมีคนสนใจให้ความรักให้ความเมตตาก็เรียกได้ว่าไปที่แห่งหนใดก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตัวท่านนั้นมีคำพูดที่ดีเข้ากับคนง่ายหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะพูดจาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูทำให้ตัวท่านนั้นสามารถพูดให้ได้เงินพูดให้ได้งานพูดให้ได้โอกาสก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี รวมไปถึงชาวราศีตุลตัวท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานการพูดการคุยการเจรจาต่างๆ ค่อนข้างที่จะราบรื่นไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่โน้มน้าวจิตใจก็ค่อนข้างที่ฉมังดีนักแล หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะพูดจาเกี่ยวกับข้อตกลงทำสัญญาไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่ใช้คำพูดคำจาตัวท่านนั้นจะทำได้ออกมาดีอย่างมากก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลและชาวราศีตุลตัวท่านนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะสามารถพูดคุยแก้ปัญหาเคลียร์ปัญหาต่างๆเป็นคนกลางที่จะทำให้คนที่ไม่ถูกกันนั้นกลับมาดีกันก็ถือว่าในตอนนี้ชาวราศีตุลคำพูดคำจาของท่านเป็นมงคลยิ่งนักนอกจากคนรอบตัวท่านจะได้ผลพลอยได้จากคำพูดของท่านตัวท่านยังคงจะได้เงินได้โอกาสจากคำพูดคำจาของท่าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องมงคลที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล เรื่องที่3ชาวราศีตุลตัวท่านนั้นในตอนนี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้โชค ไม่ว่าจะเป็นโชคที่เกิดขึ้นจากตัวท่านเองหรือแม้แต่สมาชิกคนในครอบครัวรวมไปถึงการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือกลับมา สำหรับในข้อนี้ชาวราศีตุลดวงชะตาของท่านนั้นก็เรียกว่าแทบจะดีในทุกๆด้านแต่สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดนั่นก็คือด้านการเงินซึ่งรวมไปถึงการเงินในส่วนที่เรียกว่าโชคลาภก็จะเกิดขึ้นให้ท่านประสบพบเจอเช่นกัน ชาวราศีตุลไม่ว่าท่านจะอยู่ที่บ้านหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นใช้ชีวิตประจำวันท่านก็จะพบเจอโชคลาภโดยบังเอิญไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนั้นได้โชคลาภจากคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเลนโหลนมีโอกาสจะชี้นำบอกใบ้นำพาให้ท่านนั้นไปพบไปเจอเลขมงคลและยังคงรวมไปถึงตัวท่านอาจจะพบเจอเลขมงคลที่อยู่รายล้อมรอบตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นเลขที่ผ่านมือผ่านตาท่านในชีวิตประจำวันนั่นก็คือเลขประจำตัวเลขมงคลเกี่ยวกับบ้านเลขมงคลเกี่ยวกับวันเกิดเลขมงคลเกี่ยวกับวันครบรอบต่างๆถือว่าเลขที่อยู่รอบตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะเข้ามาเสริมถูกดวงชะตาท่านดีนักแลมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคลาภแบบที่ท่านไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัว และยังคงรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นมีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆรวมไปถึงตัวท่านนั้นหากมีการเดินทางไปยังสถานที่ที่เป็นมงคลงานบุญงานบวชงานที่เป็นมงคลต่างๆดวงชะตาของท่านนั้นจะเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้โชคลาภติดไม้ติดมือกลับมาก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล และสำหรับเคล็ดลับที่นำมาฝากชาวราศีตุลเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภชาวราศีตุลดวงชะตาของท่านไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนใดตัวท่านมีโอกาสจะพบเจอโชคลาภได้ทุกเมื่อทุกเวลา หากตัวท่านนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่อารมณ์ดีอารมณ์แจ่มใส แต่หากกลับกันตัวท่านนั้นอยู่ในช่วงโมโหอารมณ์ขุ่นมัวจิตใจเร่าร้อนกระวนกระวายขอให้ท่านหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพราะดวงชะตาของท่านนั้นจะไม่เรียกเงินเรียกทองเกณฑ์ดวงของท่านนั้นจะอยู่ที่อารมณ์ของตัวท่านเป็นหลักด้วยเช่นกันหากอารมณ์ดีดวงชะตาก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวท่านก็จะเป็นเรื่องที่ดีแต่หากตัวท่านนั้นอยู่ในอารมณ์ไม่ดีอารมณ์หมองมัวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ในทิศทางลบเช่นกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมซึ่งถือว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นเป็นที่น่าจับตามองยิ่งนักดวงชะตาของชาวราศีตุลหากตอนนี้เรียกเงินเรียกทองคิดเงินก็เห็นเงินคิดทองก็เห็นทองเรียกได้ว่าถัดจากนี้ไปมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะตั้งหลักมีโอกาสที่ท่านนั้นจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาซึ่งการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นศาสตร์ของความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับหากชาวราศีตุลฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์เป็นสิริมงคลกับตัวท่านก็ขอแรงใจด้วยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ